แล้วหัวหน้าทำความเคารพค่ะ สวัสดีค่ะเชิญนั่ง นั่งแล้วเงียบหันหน้ามา ตอนนี้ดูบนจอก่อน ใครนั่งแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า37ค่ะ
เปิดแล้วครับ
หน้า37
เปิดแล้วค่ะ
เปิดยัง เจอยังวันนี้ ใช่ค่ะหน้า37วันนี้เราจะมา
การค้นหา
ดูเรื่องการค้นหาข้อมูลหรือดูบนจอครูก็ได้ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร เว็บไซต์มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรจำได้ไหมลองเปิดไปดูซิ การใช้อะไร การใช้อินเทอร์เน็ตเราเรียนไปแล้วคร่าวๆใช่ไหมคะมีอะไรบ้างนะเว็บไซต์เว็บเพจ
เว็บเพจแล้วก็ www
ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตไปแล้วครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดีกว่า ครั้งที่แล้วรู้จักแล้วครั้งนี้มาลองใช้วันนี้เดี๋ยวจะให้ลองปฏิบัติ ใช้กันจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนการค้นหาข้อมูลการค้นหาข้อมูลคืออะไร เดี๋ยวขอถามก่อนไหนมีใครเคยค้นหาข้อมูล ใน Google บ้าง
เคย
ค้นหาเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเกมเรื่องการบ้าน
ค้นหาเรื่องอะไรบ้างนะ เรื่องการเรียนการบ้านหาข้อมูลมาทำการบ้านใช่ไหมคะ มีใครเคยหาอย่างอื่นอีกไหม
หาเล่นเกม
แล้วปกติ
หาเรื่องของ
เลือกซื้อของแล้วปกติเราหาในไหน Google
YouTube
หาใน YouTube เป็น ค้นหาใน YouTube ค้นหาใน Google ใช่ไหมคะทีนี้ถูกแล้วที่เราตอบมาทั้งหมดโดยรวมแล้วถูกเพราะว่าการค้นหาข้อมูลก็คือตามชื่อตรงตัวเลยก็คือค้นหาบนอินเทอร์เน็ตบนอินเทอร์เน็ตคืออะไรก็คือบนเว็บไซต์นั่นแหละที่เราบอกคือ Google YouTube นั่นแหละพวกนั้นแหละTikTok อะไรเป็นหมดเลยเพราะว่ามันอยู่บนอะไรคะ
เว็บเปล่า
เวลาเราเปิด Google เราจะไปเปิดในไหน เราเรียนกันไปแล้วเก่งมาก อ่ะทีนี้มาดู เขาบอกว่าเวลาเราจะพิมพ์หรือค้นหาข้อมูลไปบนไหนนะบนอินเทอร์เน็ตเราต้องพิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ ที่อยู่ของเว็บไซต์เราเรียนไปแล้ว ลืมหรือยังเขาเรียกว่าอะไรนะ
URL
UR อะไรนะ URL URL หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์ลงในเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมที่เราตอบครูเมื่อกี้อ่ะทีนี้เขาบอกว่าเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมก็คือ Google พวกเราใช่ไหมอ่ะนอกจาก Google มีใครใช้อย่างอื่นไหม
TikTok
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไว้ใช้ค้นหาข้อมูลอ่ะ
YouTube
Google Play
เ
ไหนมีใครรู้จัก Microsoft Edge ไหม
นี่เหรอครูดาวภูเขาดาว
ใช่ใช่ใช่ที่เราเคยใช้อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้เด็กๆทุกคนเปิดคอมเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ลองปฏิบัติค้นหาข้อมูลเปิดคอมครบทุกคนหรือยังคะ
ครูครับจอดับ เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วทีนี้ลองเข้า Google Chrome สิ Chrome ถอยไปแล้วด้วย Google Chrome รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
มุมคม
เปิดแล้วค่ะ
ที่เราเข้าปกติอ่ะก็อันที่เราเข้าประจำนั่นแหละอาชีต
กูก็ไม่เป็นแบบนี้
ใช่พูดพอๆครับ
มันเข้าไว้หลายอันไงลูก
ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ว่าอะไรครับ
อ่ะเราเข้าไปใน Google Chrome แล้วมันขึ้นหน้า Google อย่างนี้ไหมคะ
ขึ้นค่ะแต่ว่าไม่ค่ะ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 
ของใครไม่ขึ้น
แบบนี้
ไม่ใครเปิดมาแล้วเป็นหน้านี้ไม่ใช่หน้า Google วิธี มาพิมพ์ตรงนี้พิมพ์คำว่า Google ตรงนี้
พิมพ์ครูผมอยากทำไม่เหมือนครู
เข้า Google ก่อน
กดคำว่า
GOO
ครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้
ทุกคนอยู่หน้านี้หรือยัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเว็บไซต์อะไร Google ที่เราใช้ทีนี้
เลือกชื่อค่ะ
ทีนี้สมมติว่าเวลาเราจะค้นหาข้อมูลเรากดค้นหาตรงไหน กดค้นหาตรงไหนช่องไหน กดตรงช่องไหน ช่องตรงกลางคือใช่ไหมคะเวลาเราจะพิมพ์สมมติว่าเวลาเราจะค้นหาข้อมูลเราต้องพิมพ์อะไร ก็พิมพ์หัวข้อหรือเรื่องที่เราอยากจะค้นหาใช่ไหมสมมติเดี๋ยววันนี้เราจะค้นหาคำว่า ในหนังสือเขาบอกว่าค้นหาคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ลอง search สิลองค้นหาคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จะเจออะไร ภาษาไทยค่ะลูก
พอเอพอเอ
ในหนังสือมีนะในหนังสือมีลองเปิดดู
เฮ้ยเราไปสองอันเลยนี่
เทคหน้าที่ 37ค่ะอยู่ข้างล่างสุดเลยคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ลองค้นหาดูซิ
นี่ครับเจอแล้ว
อ่ะพิมพ์ไม่เสร็จพิมพ์ไม่จบ ลองพิมพ์ดู
คอมพิวเตอร์
ลองค้นหาดูซิว่าคำนี้เวลาเรา search ไปแล้วมันเจออะไร
อ่านกันเลยไหม เพื่อจะเก็บอัดค้น
หา
ประมวลผล
ไอ้อะ
เพื่อการแก้
เดี๋ยว
แก้ปัญหา
ไม่ ครูเราต้อง
ภาพและ เพื่อสังคมยุคดิจิตอล ปัญญาประดิษฐ์ AI Cloud Computing
โอเค เดี๋ยวพาเปิดดูแน่นอนแหละ
เพชรหาเทคโนโลยี เอ้ยคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวลองไปหาดูภาพ
ตอนนี้ทุกคน search ได้ทุกคนหรือยังคะพิมพ์ได้ทุกคนยัง อ่ะพอเราพิมพ์คำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แล้วเราเจออะไร ข้อมูลที่เราเจอ
เจอเขาบอกว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมเพื่อจะ
แล้วเราเจอข้อมูลที่เขาอธิบายเกี่ยวกับคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ทีนี้เราได้ลองค้นหาข้อมูลแล้วไหนมีใครยังค้นหาไม่เป็นไหม หันหน้ามา เมื่อกี้ขั้นตอนแรกในการที่เราพิมพ์คำค้นหาข้อมูล ขั้นตอนแรกเลย เราทำอะไรก่อน เราต้องมาตรงไหนก่อน เราต้องมาที่ Google ก่อนใช่ไหมหลังจากเราเข้า Google แล้ว ถ้าเราจะพิมพ์คำค้นหา เราต้องทำอะไรต่อ กดตรงช่องค้นหาและ พิมพ์คำค้นหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอเราพิมพ์เสร็จแล้วสมมติครูพิมพ์
โอ้พิมพ์ไวจัง
สมมติครูพิมพ์แล้วพิมพ์เสร็จแล้วเราต้องกดอะไรเพื่อค้นหา
กด
เรากดอะไรเมื่อกี้ตอนเราพิมพ์เสร็จ
หัวข้อ
กดตรงคำว่าค้นหาด้วย Google หรือกด Enter ที่คีย์บอร์ดใช่ไหม จำขั้นตอนไว้นะเพราะเดี๋ยวครูจะให้เขียนสรุปเป็นแผนภาพความคิด กด Enter เสร็จแล้ว พอเรากด Enter ปุ๊บก็จะมีอะไร พวกข้อมูลขึ้นมาใช่ไหมคะ ตามที่เราค้นหา ทีนี้ ครูถามหน่อย ขอถามหน่อย สมมุติว่า คำที่เราพิมพ์ค้นหาไปเนี่ยถ้าเราใช้คำค้นหาที่มันกว้างๆที่เราไม่ได้ระบุขอบเขตชัดเจนข้อมูลที่เราได้มาจะเป็นยังไงคะ เราจะได้ข้อมูลที่เป็นยังไงนะ
ความหมายกว้าง
ความหมายกว้างๆเหมือนเมื่อกี้ที่เราลอง search ใช่ไหมคะเรา search คำว่าอะไรนะ
เทคโนโลยี
แล้วถ้าสมมติว่า ถ้าเราอยากจะหาสมมตินะ ถ้าเราอยากจะหาคำว่า คอมพิวเตอร์ ถ้าจะแคบๆหรอคอมพิวเตอร์ของป .4 ถ้าเราอยากได้เนื้อหาบทเรียนคอมพิวเตอร์แต่เป็นของชั้นป .4 เราต้องพิมพ์คำว่าอะไรคำค้นหา
คอมพิวเตอร์
ต้องเป็นคำที่มีความสั้น กระชับและตรงประเด็นเดี๋ยวเราจะลองให้เรา search ทำตามนะ search คำว่า แรง ลอง search คำว่าแรงสิ
แรง แรง
แรงเฉยๆคำเดียวเลย
search ตรงไหนครับ เจอแล้วแรงแรง
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้
ลูกค้าได้แล้วค่ะ
เราเจออะไร
มันบอกว่าการผลักหรือการดึงที่ท
อ้าวเมื่อกี้เราลอง search คำว่าอะไรนะครูให้ search
แรง
คำว่าแรงข้อมูลที่เราเจอเป็นยังไง ทีนี้เป็นไง ข้อมูลที่เราได้เป็นยังไง ข้อมูลที่เราได้มันเป็นยังไงเราใช้คำค้นหาคำว่าแรงสั้นคำเดียวไม่ได้ระบุ
แรงโน้มถ่วง
ข้อมูลที่เราได้ก็จะ
เยอะน้อยหน่อยมาก
ข้อมูลที่เราได้ก็จะกว้างใช่ไหมไม่ค่อยตรงประเด็นที่เราอยากได้แล้วสมมติว่าครูให้เรา search คำว่า แรงของแม่เหล็ก
แรงของแม่เหล็ก
ลองสิขึ้นอะไร ลอง
กูบอกให้พิมพ์ว่าแรง
ลองสิมันจะขึ้นอะไรมาบ้าง
ไม่เจอคำว่าแรงแม่เหล็ก แปลว่าแรงธรรมชาติที่เกิดจาก
ทีนี้เมื่อกี้เรา search คำว่าแรงมันขึ้นแรงอะไรบ้างแรงผลัก
แรงม้วน
แรงดัน
แรงดึง
แรงดึงแต่ทีนี้พอทีนี้เรา search เข้าไปเราระบุเข้าไปให้มันตรงประเด็นขึ้นว่าแรงของอะไรคะ
แม่เหล็ก
มันทีนี้ข้อมูลที่มันขึ้นแต่ละเว็บไซต์มันเป็นเรื่องของอะไร
แม่เหล็กไฟฟ้า
หมดเลยใช่ไหมทุกเว็บเลยใช่ไหม เห็นความต่างไหม ของการ search คำว่าแรงกับคำว่าแรงของแม่เหล็กเห็นความต่างไหม อ่ะทีนี้ลอง ครูอยากได้เนื้อหา เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์ป .4 ลองซิว่าเราจะใช้คำค้นหาว่าอะไร ลองซิ
คอมพิวเตอร์
อันนี้เราให้ลองทำจริง ถ้าครูอยากได้เราจะต้องใช้คำค้นหาว่าอะไร
คำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เจอแล้วครับ เจอแล้ว วิชาคอมพิวเตอร์ภาษาไฟฟ้า
ป 4อยากได้ป.4
เนี่ยมันเขียนตรงเนี้ยวิชาคอมพิวเตอร์
อืม
เนื้อ สอนเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ การทำงานเบื้องต้นของคอมพิวเตอร์ประโยชน์
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เราใช้คำค้นหาว่าอะไร
คอมพิวเตอร์ป .4 วิชาคอมพิวเตอร์ป .4
เออ อ่ะ ทีนี้ทุกคนได้ลองพิมพ์คำค้นหากันดูแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอจะเข้าใจหรือยังว่าการค้นหาข้อมูลทำยังไง การค้นหาข้อมูลคืออะไร
การค้นหาข้อมูล
ก็คือการหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ได้ลองทำไปแล้วจำได้ไหมขั้นตอนการทำ ขั้นตอนการ search หาข้อมูลจำได้ไหม
จำได้
เออ ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนนะ เข้าไปที่อะไรก่อน Google เข้า Google เสร็จทำอะไร เข้า Google เสร็จทำยังไงต่อ พิมพ์คำค้นหาที่เราต้องการใช่ไหมคะ แล้วก็กดอะไร กดคลิกค้นหาหรือว่ากด enter ที่คีย์บอร์ด ขั้นตอนแค่นี้ง่ายๆไหนใครยังทำไม่เป็น ใครยังค้นหาข้อมูลไม่เป็น มีไหม ไม่มีแสดงว่าเข้าใจทำได้ทุกคน เพราะฉะนั้นครูมีใบงานมาให้นะคะ ไม่ยากเลยฟังครูนะครูจะอธิบายให้ฟังใบงานของเรา ดับไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ต้องดูแล้ว อ่ะ นี่คือใบงานที่ครูเตรียมมาให้ ดูครูจะอธิบายการทำใบงานให้ฟัง ใบงานของครูคือให้เมื่อกี้เราปฏิบัติกันไปแล้ว การค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้เราเอาขั้นตอนที่เราใช้ในการค้นหาข้อมูล มาเขียนเป็นแผนภาพ เรียงลำดับลงมา เหมือนที่เราตอบครูเมื่อกี้เลย ขั้นตอนแรกที่เราทำคือเข้า Google ขั้นตอนถัดไป เข้าใจไหมเขียนขั้นตอนลำดับการค้นหาข้อมูลลงมา จนถึงขั้นสุดท้าย แค่นั้นง่ายๆ เพราะว่าเมื่อกี้เราตอบครูได้แล้วทุกคน ก็เขียนเป็นแผนภาพอะลูก เคยเขียนไหมแผนภาพ เดี๋ยวครูแจกใบงานก่อน ไหนมีกล่อง คำครบทุกคนหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
โอเค หัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
โอ้ตรง เฮ้ย
ค่ะใครจะเป็นคะแนนค่ะ